หา skin
ไม่เจอไม่น่าเจอกันละแรงห่างกันเกิน
สวัสดีครับ
เล่นวาโลด้วย
เล่นสาย battle mage นะวะมาช่วยแทงไป
แทงชนแทงเหรอ damage ทีมเราสู้เขาไม่ได้เออแต่เขาก็เป็นจินอ่ะเราไม่มีแทงเพียวเลย
ก็โดนกูใส่แค่นั้นแหละโดนกูไล่ถ้าไม่ได้ก็ไล่ได้ เพราะถ้าเป็นไอ้นี้ ออก mage ยุคนี้แม่งก็เจาะไม่เข้าอยู่แล้วไอ้ที่พวกเคียเนี่ย
ถ้ายุคที่แล้วก็แรงไปแล้วนี่เฮ้ยเอาอะไรเยอะ
โอ้โห แต่ยุคนี้นี่แท้งนี่หมาเลยนะไอ้เหี้ย แท้งที่ไม่ใช่แท้งอะแท้งที่เป็น damage
ตบทียู่แทงสมัยนี้ ไม่ใช่เราตบมันด้วยถ้ามันตบเราทีนึงยู่อ่ะไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยออก hard ทีเดียวตบกูถ้าแบบ แหกเลย
ไอ้ที่ทำไปทำมาแค่นั้นก็เสือกโกงพี่ผายเลยม่วงๆอ่ะ
แจ็คโชน หลบ skill ตุงๆ ให้น้อง
แก๊งไอ้บอมเหมือนชาตินี้ก็ไม่ได้หรอกวะจริงนะ
มีหมดอะ
ไม่ตัวเรา late อะ
เกลียดข้างหน้า
ถูกทีนึงก็ cooldown เกือบ10 วิอะโอ๊ต
กลับบ้านอ่ะ
อย่างวันนี้อะ
ไม่หมายถึงว่ามันอะกลับบ้านใช่
อ๋อ
<laughs> เราบอกว่ามันอะกลับบ้านแล้วกำลังจะมา
เฮ้ยไอ้เหี้ย การดอทอะไรกัน เดินเฉยๆก็ดอทได้น้องโอ๊ตเอาไหมได้ไหม เดี๋ยวกูรีบ
อืม
ว่าดูเลือดหน่อยดิดูเลือดกลางเฮ้ย
โอ้โห
โอ๊ตกูจะได้แล้วนะเตรียมตัวนะ
อืม
4 3
หนึ่งสอง
โอ้โหเมื่อกี้
ไม่เป็นไรว่าแทงให้แทงให้สบายสบายหลอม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  ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหลบหมดเลย
มาหมดแล้วช่วยเคลียร์
ต้องช่วยดันอ่ะต้องช่วยดันอ่ะเว็บเนี้ย
ขอไวๆเลยจะเอากลับบ้านกูกลัวเซ็ตเหลือเกินอ้าวเซ็ตอยู่ล่าง
รถถังวะนะเว็บนั้นอ่ะไอ้เหี้ยซวยจัดเลยว่ะ
ไม่ไรแล้วสบายสบาย มันเซ็ตอ่ะ ไม่มันไม่มีอะไรไม่สิล้อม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  สบายสบาย
ออกเข้ามาแล้ว
รถ
เอาอันนี้ดิมาก่อนมาก่อน
ลงไปฮะโม
เอ้ยกูมาแก๊งล่าง ไอ้ควาย ไม่แก๊งละไอ้เหี้ยกากเกิน หมดอารมณ์หมดไฟ แก๊งกลางดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ๊ตระวังนะมันจะ ระวังแบบเราไม่แก๊งแล้วเราปล่อยไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันจะแบบโดนปั๊มเรื่อยๆโอ๊ต
กูไม่ได้ไปปล่อยแบบถ้ากูไปกูก็ตายอ่ะมันดูเลือดมันไม่พร้อมจะบวกเลยซ้ำอะ
เราจะต้องไปแก๊งพร้อมกัน เป็นความคิดที่ดี ตอดเน้นๆในน้อง skill play ล้วนๆ
มึงดูไอ้เหี้ยเซตดิแทบไม่แก๊งเลยสัตว์เอ้ยใจเย็นไอ้เหี้ยร้องอย่างเลย
มันไม่ไหวแล้วโอ๊ตไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออ เออมา
ไปแล้ว ไอ้เหี้ย
เอ้ย
กูมาแล้วเนี่ย
จินตายจินต้องตาย
โอเคโอเคเอาจริงเอาจริงเอาจร
มีสแกนด้วยโอ้ ปากกู ไปก็ได้
อีกทีเดียว เจนี่ ใครจะเอาไป
โอ๊ตเออสวย700คุ้มๆไป
วู้ไงกูเล่นแบทเทิลเมจอยู่แล้ว
เอาล่ะ ให้ฉันมีสิทธิ์
อ้าวอื้อฮือ
รักเธอหมดเวลา ตาย เอ็นเลียวก็ตาย <laughs>
มาช่วยแล้วเย็นดิ้น เออ
เออ
โว้ช่วยผมด้วยครับมึง
โอ้ บอมบอมหลังมึงอะบอมหลังมึงตัวเตอร์ตัวเตอร์เลย
กลับมาดูดแบบนิดนึงนี่พลังเจ๊กโชว์ไอ้นะ พี่อะถึกมาก
อ๋อซิกโชว์อะไรนี้
เออ มันไม่ไหว มันอยู่ไม่ได้จริงๆ
มันไม่เข้าร่วมมันไม่ได้แล้วใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยนี่มันเมตาของแข็งไงน้อง
โอ้ยโอ้ย
อ้า
ไอ้นัก
จ้า
กอดิเกอร์ไม่น่าได้ให้เล่นน่าจะให้เล่นกอยแต่ ต้องรอแบ็คเคิร์ฟก่อนโอ้โห
วู้กูโดนด้วยไงแล้วประเด็นฟรีโดนด้วยไงน้อง
หลบให้ได้ผม
พึบหลบเอ๊ะ
เย็ด
โอ้ดอทกันไปหน่อยเอ้ยเฮ้ย
แต่มันแรงมาก
เหี้ยมุม
รอดปะ
วู้
เออ แอด
ขอร้องยิงกูที ยิงกูที
โอ้โฮติดโล่
โอ้ แต่เลย
ไอ้เหี้ยเช็ดป้ากูกลัวหลาดตัวหนึ่งแห่งซอยไอ้เหี้ยก็จะกูเล่นคนเดียวในซอย
โอ้เล่นอยู่คนเดียวแต่เข้าใจปะ
เออ
ได้เลย
เชี่ยนักเลงมากมีสแกนไม่กดด้วยเชี่ย
มีอันนี้ไงใช้นี้ก่อน
ไม่ใช่มันไม่ทับกันแล้วเว้ย
อ้าวเหรอ
เออกดอะไรก่อนมันก็แสดงผลอันนั้นไง
อุ๊ย
นั่นไงสแกน <laughs>
มาอะไรอ่ะ
วาร์ปหนี
เฉยเลย
มามันบอกมาอะไร
ปั๊มเลือดไปไหนวะอ๋อไปปูน อุ๊ยเหี้ยแล้ว
เออ
อุ้ยอุ้ยเยอะจังอ่ะตรงนั้นอ่ะ
เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยถอยก่อนเลยยิงก่อน
ฮะ ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมันเอากูแล้วเนี่ย
สัตว์เผื่อมันเอา
ทำไปเล่นไป
เผื่อมันตีบาลอนไงแล้วมันเจ็บมันหยิบตรงนั้นมาสู้
นี่ไงแล้วกูวิ่งเร็วไงกู double speed ไง
ตีเออ
พุ่ง
มันจะคิดว่ากูอยู่ในพุ่ม
ค่อยไปก่อนได้ไหมเนี่ยอยากได้ โอเคมันบอกมามันก็มาเลย
สมมติสกินเนาะ ทำไม
ไม่ตาย
เราไม่ชอบทำไม โอ้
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 เปียกไอ้น้อง
จะลงไปกินเมื่อกี้อยู่ไกลเกินด้วยไม่ได้ดูว่ามันไกลขนาดนั้น
ไม่เป็นไรสบายมันยืดไปสอง
ทำไม
ก็อย่าลืมนะว่ามันจะไม่คนได้ถ้าจำเป็นจริง
อุ้ย ขอล็อกเอ็นเดียว มาเจี๊ยบ
เหี้ยไปเข้ามันดูเลย
ฮะ มี damage ไหมนะไอ้เหี้ยเอสเดียว
เฮ้ยดาเลียสโกด ถ้าเกิดดาเลียสเอาจีนได้ดีกำไรบอกเลย โอ้
ไอ้ประเดี๋ยว
มอนโดลงเรียบร้อย
โอ้กูปิงไอ้เหี้ยแล้วกูปิงตอนนี้
นะ
ไม่เป็นไรครับสบายสบายลอม
โอ้เฮ้ย
เพื่อน เฮ้ยสบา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 ยเราชนะไฟเราชนะไฟ
เออโอ๊ตถ้าไอ้แท็บมึงยิงไปเลยเพราะมึงยิงทีเดียวแตกกูลืมบอกเออ ถ้ามึงสแกนเจแท็บอะยิงไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาช่วยกูดิมาช่วยดิ
ไปอยู่ไปอยู่วิ่งมาน้อง ไปแล้วโอ๊ตเจอกันกูไปเอาจีนละ
กูมีหลอด กูมีหลอด
เออ โอ๊ตบอกกูสู้ได้แล้วไอ้สัตว์มาดี
มีหลอดตีที15%
โอ้จุกไม่ได้เฮ้ยช็อตนี้
โคตรรวยเลยว่าสายนี้
ไอ้น้อง
ตีวอร์ดได้30ตั้งแต่ต้นเกมกูชอบมากเลย
จบเกม พลังของแจ็คโชเร็วรีบตีก่อนที่มันจะเกิดขึ้นมา
จริง
มันไม่เกิดบอมทำไมต้อง
ไม่หมายถึงอินทิป
อ๋อ
เกิดแล้ว
อ๋อขอต้องไอโอ้แล้วเป็นเกมไง
อ้าว
เออ
อินทิปก่อน
แล้วจะเป็นเกมไง
รีบจบรีบจบไอ้เหี้ยแอดเร็วมึงรีบตีเดี๋ยวนี้ไม่สนอะไรทั้งนั้นกูจะจบเกมนี้แล้วแต้มป้องกันกลับมากูไม่สนเพื่ออะไรทั้งนั้นก่อนที่จะลง
ไอ้เหี้ย
rank ไปแล้วไอ้เหี้ยแต่กัน
เหมือนทีมเรามีป่าที่มันไม่มีป่าตอนนี้อย่างเงี้ย
เก็บ
พลังของแจ็คโชว์ไอ้น้องไอ้เหี้ย
เหี้ยลูกอีก